ว่าลืมหยัง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิลืมหยังแล้ว ลืมลงบรรยากาศงานเฮ็ดบุญบ้าน ตักบาตร เอ้ย อิหยังก่อน้อ พระเพลครับ พระเพล พระเพล ลืมบรรยากาศ ถ่ายได้ส่ำนี้ อัดวิดีโอได้ส่ำนี้ล่ะครับ จักสิว่าแนวใด ลืมคักลืมแน่ ด้วยความอิ่มเอิบใจ อิ่มเอิบใจ โอ้ ว่าสิได้ถืกเลขนำเขาจักเทื่อ ว่าสิเป็นเศรษฐีนำเขาจักเทื่อ โอ้ บรรยากาศ เลี้ยงพระเบิดวัดครับ วัดใต้เฮาอีกต่างหาก บรรยากาศเด้อครับ บรรยากาศ อาหาร อบอุ่นอย่างเป็นกันเอง บรรยากาศร้านต้นไม้ ขอให้กิจการร้านต้นไม้รุ่งเรืองนี่เด้อครับ ขอให้ไผเข้ามากับมาแหน่ ร้านต้นไม้ของร้านนางจ้า หลังเทศบาลตำบลสามแยกเด้อครับ มาเบิ่งนำกัน